เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังมีความหวังรอเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทกันอยู่นะคะ ชาวนายังไม่หมดหวังนะคะ ยังคงมีโอกาสได้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนา รอการประชุมนบคนัดต่อไปหรือรอบต่อไป ซึ่งคาดว่านะคะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ถ้ามีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตกัน แต่วันนี้มาดูกันว่าที่บอกว่าชาวนายังมีความหวังรออยู่นั้น มีอย่างไรและจะต้องทำอย่างไร หรือมาตรการอื่นๆที่เคาะออกมาสามมาตรการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้มีการประชุมนบคนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการอัปเดตผลของการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งหรือนบคครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด นะคะ โดยมีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชน โดยที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ด้วยกัน สาม โครงการนะคะ ก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินงบประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาท วงเงินสินเชื่อ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท วงเงินจ่ายขาด แปดพันสามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดหก ล้านบาทนะคะ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ล้านบาท วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และวงเงินจ่ายขาด หกร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ล้านบาท และ สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก วงเงินจ่ายขาดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท รวมทั้งสิ้นนะคะ หกหมื่นแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท โดยได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าว จัดทำรายละเอียดโครงการที่ หนึ่ง และ สอง และกรมการค้าภายในจัดทำรายละเอียดโครงการที่ สาม เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาต่อไปนะคะ ทั้งนี้ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการทั้ง สี่ คณะ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ เพื่อเสนอแนวทางแผนงานมาตรการแก้ไขและพัฒนาด้านการผลิต ด้านตลาดการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกของรัฐบาลและดูแลให้ทั่วถึงในระดับจังหวัดด้วยกันนะคะ ในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินบค ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าทางสมาคมได้เสนอในที่ประชุมนบคสามมาตรการด้วยกันก็คือ หนึ่ง ไร่ละ หนึ่งพัน ที่ชาวนาต้องการนั้น ทางที่ประชุมรับทราบแล้วก็ให้ไปเข้าคณะอนุกรรมการด้านการผลิตก่อนนะคะส่วนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งถ้าได้ด้วยก็ยินดีรับแต่หากให้เลือกข้อใดข้อหนึ่งจากการสอบถามชาวนาโดยส่วนใหญ่ส่วนมากต้องการเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยตรงมากกว่าปุ๋ยจากภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่าครองชีพสูงมาก ทั้งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในส่วนของค่าแรงงานค่าน้ำมันและอื่นๆสองแหล่งน้ำทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราเนี่ยนะคะเป็นนารับน้ำฝนอย่างเดียวเสียเปรียบพื้นที่ภาคกลาง และ สามพัน ข้าวโดยในมาตรการที่สองและสามที่เสนอไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้รับปากเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะแต่อย่างไรก็ดีในสามมาตรการข้างต้นนมข.ก็มีมติออกมา รวมวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น หกหมื่นแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทโดยมีเป้าหมายก็เพื่อเก็บสต็อกข้าวเปลือก แปดจุดห้า ล้านตันทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในส่วนของมาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องรอดูความชัดเจนในสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์หน้านี่เป็นคาดหมายคาดการณ์นะคะแต่ถ้ามีความคืบหน้าแอดจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะอัปเดตวันนี้ อาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด